บอย-ปกรณ์ลั่นแทบจะไม่ใช่พี่แล้วแทบจะเป็นเครื่องระบายอารมณ์ อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่เรื่องฮาๆเรื่องเกรียนๆจริงๆสำหรับลูกชายบ้านฉัตรบริรักษ์นำโดยพี่ใหญ่อย่างบอย-ปกรณ์และน้องชายสองคนอย่างหน่องธนาและพัดและช่วงเวลาแบบนี้ที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้ากันก็เลยมีเรื่องสนุกๆอีกแล้วกับคลิปที่บอย-ปกรณ์ถูกน้องชายรุมตีแขนพร้อมกันเพราะว่าเล่นเกมแพ้ฟังจากเสียงแล้วทั้งคู่หน่องพัดไม่ได้ตีเล่นๆด้วยจนบอยลั่นแทบจะบอกว่าไม่ใช่พี่แล้วแทบจะเป็นเครื่องระบายอารมณ์ของน้องแล้วกรูแทบจะไม่ใช่พี่แล้วแทบจะเป็นเครื่องระบายอารมณ์กรูแทบจะไม่ใช่พี่พวกมึงแล้วว่าแฮชแท็กแค่เล่นเกมแพ้ แอท ซี เอ็ม คาเมล แอท ฮันน่อง แอท มาย ดับเบิลยู เอ็ม คนถ่ายไม่ใช่ใคร แอท โมโมหมาม้าหนึ่งสองสามสี่ ปอลอพัดเด็กๆค่าใช้งานแกมากไปหรอ งานนี้น้องสาวคนเล็กอย่างน้องวันใหม่ถึงกับสงสารพี่ชาย บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะนวดให้พี่บอยเลยจ้า ขอขอบคุณภาพบอย-ปกรณ์น้องชาย ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ